อร่อยมากๆเลยค่ะที่เราก็ลองมาแล้ว
แล้วที่ญี่ปุ่นมีข้าวที่คล้ายกับข้าวมันไก่ไหมฮิโรโกะ
อืมคล้ายๆไม่มีอะค่ะแต่ว่ามีโอยากโดนนะคะโอยากโดนแปลว่าข้าวหน้าพ่อแม่ลูกอะค่ะ
ฮะ
นะพ่อแม่ลูกคืออะไรคะ
ข้าวหน้าพ่อแม่ลูก
<laughs> คือมีไก่แล้วก็มีไข่ด้วยก็เลยเป็นลูกกับพ่อแม่
เป็นยังไง อ๋อคือไก่เนี่ยให้ผลผลิตออกมาเป็นไข่ก็เลยมาไว้ด้วยกันฮะ
พอแล้วน้องจิ๊บเปลี่ยนเรื่องซักฮิโรโกะอยู่นั่นแหละตัวเองเตรียมอะไรมาบ้างหรือยังเอ่ย
เตรียมแล้วสิคะไม่เตรียมได้ยังไงแต่ว่าขอบอกว่าขนมของจิ๊บคราวนี้นะคะพิเศษมากพี่บีฟฮิโรโกะ
พิเศษยังไงอะคะ
เพราะว่ากินเข้าไปแล้วนะคะมีแต่ความร่ำรวยมีแต่ความโชคดี
รีบพาไปด้วยค่ะรีบพาไปด่วนเลยค่ะ
รีบเลยนะคะคุณผู้ชมอยากรู้ยังคะถ้าอยากรู้แล้วไปชมกันเลยค่ะ เอ๊ะแต่ว่ายังงงอยู่ค่ะ
ไข่กับไก่
คือเหมือนกับไก่ให้ไข่ออกมา
ข้าวไก่ข้าวหน้าไก่ราดไข่อะค่ะ
ถ้าไม่ไก่ราดไข่แล้วมันใหญ่
เป็นครอบครัว
ใช่ประมาณนี้ค่ะ
เป็น Family Set นี้เหรอ
<laughs>
นี่ค่ะคุณผู้ชมแม้ตอนนี้นะคะต้องขอทักทายเป็นภาษาจีนกันหน่อยนะคะหลังจากที่เราเจอกันไปเมื่อสักครู่นี้แล้วเพราะว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนและจิ๊บนะคะก็มาอยู่ที่นี่นะเย้เยาวราชมีคนจีนเยอะมากเลยนะคะแถวนี้แล้วนอกจากนั้นนะคะยังมีร้านอาหารนะคะอร่อยเยอะแยะมากมายเลยแต่สำหรับร้านขนมนะคะที่จิ๊บจะพาไปวันนี้เนี่ยเป็นร้านขนมพิเศษเพราะว่าเป็นร้านที่ทำขนมไหว้เจ้าค่ะซึ่งเป็นร้านเก่าแก่มากนะคะมานานกว่า30 ปีแล้วแต่ก่อนที่เราจะไปชิมไปชมขนมกันเนี่ยนะคะเราไปรู้จักกับประวัติของเทศกาลปีใหม่ของคนจีนกันก่อนค่ะ
สำหรับที่มาของวันตรุษจีนนั้นนะครับ เชื่อกันว่าประเพณีนี้มีมานานกว่า 4,000 ปีเลยทีเดียวครับ และจัดขึ้นเพื่อเป็นการฉลองเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งแต่เดิมไม่ได้เรียกกันว่าเทศกาลตรุษจีนนะครับ แต่จะเรียกว่าซุยที่มีความหมายว่าการโคจรครบหนึ่งรอบของดาวจูปิเตอร์ จนกระทั่งต่อมาในยุค 1,000 กว่าปีก่อนคริสตศักราช เทศกาลตรุษจีนจึงถูกเรียกว่าเหนียน ที่หมายถึงการเก็บเกี่ยวได้ผลอุดมสมบูรณ์นั่นเองยังไงล่ะครับ
插秧的人们要忘却了疲劳，今年收成比去年好。
เย้ ถึงแล้วนะคะร้านจึงจิบไถ่ค่ะ
ร้านขนมไหว้เจ้าจึงจิบไถ่ถือเป็นร้านขนมเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ภายในซอยเยาวราช 6 บริเวณตลาดใหม่เล่งบวยเอียะนี่เองครับ ร้านนี้นะครับเขามีขนมไหว้เจ้ามากมาย และยังมีขนมไหว้เจ้าสำหรับวันมงคลพิเศษพิเศษต่างๆ อีกด้วยล่ะครับ อ้าวนั่นน้องจิ๊บจะกินของเขานะครับ ขอเขาหรือยังล่ะครับอ้าวไม่ทันซะแล้ว สงสัยจะถูกใจจริงๆนะครับเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเจ๊สวยนะคะเจ้าของร้านจึงจิบไถ่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ค่ะขนมเยอะมากเลยนะคะแล้วก็มีลูกมือทำเยอะแยะไปหมดเลยร้านนี้อยู่มาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
ถ้า เอาชัวร์ๆเลยนะ
ค่ะ
36ถึง37 ปีแล้ว
แล้วทำไมถึงเริ่มทำร้านเป็นขนมไหว้ตามเทศกาลต่างๆ อย่างนี้ล่ะคะ
แต่รู้สึกก็ทำขนมขายสำหรับไหว้ตามเทศกาลนี่ดีมากเลยนะ อืม
เนื่องจากว่าได้รับความนิยมมากก็เลยหันมาจับธุรกิจตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ธุรกิจนี้มันก็มาจากบรรพบุรุษแล้วนะ
อ๋อนานแล้ว
อืม นานแล้วจ้ะ
งั้นอยากให้เจ๊สวยช่วยแนะนำ ตัวขนมที่มีคนนิยมซื้อไปมากที่สุดนะคะช่วงนี้
อ๋อช่วงนี้ตรุษจีนก็จะเป็นฮวกกล้วย
อันนี้คือฮกกล้วย
ค่ะ
นะคะ มีความหมายไหมคะ
อ๋อไหว้แล้วก็เฟื่องฟูไง
อ๋อ เพราะเหมือนขนมถ้วยฟู
อ๋อ ใช่คนจีนก็ว่าฮวกตัวตัวแบบว่ายิ่งไหว้ก็ยิ่งรวยเจริญยิ่งเจริญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วเมื่อกี้อีกอันหนึ่งอันไหนนะคะ
อันนี้ก็เหมือนกันจ้ะอันนี้ก็ฮวกกล้วยอันนี้ยอดนิยมเลยนะ
เป็นฮกกล้วยแต่ว่าเป็นคนละสีใช่ไหมคะ
คนละสีอันนี้ยอดนิยมเลยอันนี้จะอร่อยมาก
รสชาติออกมาเป็นประมาณไหนคะเจ๊สวย
นี่จะเป็น นมเนยไข่
ตอนนี้นะคะจิ๊บเห็นนอกจากจะมีขนมตรงนี้2อย่างแล้วยังมีอย่างอื่นด้วย
ใช่ช่วงนี้ช่วงตรุษจีนนะก็จะไหว้ขนมเข่งกันจ้ะ
ค่ะ ขนมเข่งอันนี้นะคะ
ค่ะขนมเข่ง
อันนี้ก็ไซส์ใหญ่ไม่แพ้กันนะคะ
อันนี้ใหญ่ธรรมดานะ
อันนี้ธรรมดาแล้วแสดงว่านี่เล็กจิ๋วเลยดิคะ
จ้ะ <laughs> เนี่ยเล็กเจียวอยู่นี่
อ๋อเล็กนั่นเล็กจิ๋วแล้วนะคะขนาดเท่ามือเลยนะคะคุณผู้ชม
จ้ะ
แล้วอย่างสีนี้ล่ะคะ
สีนี้ ข้าวเหนียวดำใส่มะพร้าว
เป็นข้าวเหนียว เจ๊สวยคะ แล้วความหมายของขนมอันนี้ล่ะคะ คืออะไรคะ
อ๋อขนมเข่งเขาบอกว่าไหว้แล้วแบบมีความเหนียวแน่น มีความรักที่หวานหรือว่ามีความ
อ๋อ หนักแน่นมั่นคงนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็มีความ เจริญที่รุ่งเรือง แน่นๆยิ่งไหว้ยิ่งเหนียวแน่นเลย
ตอนนี้จิ๊บแอบเห็นนะคะ ข้างหลังมีพี่ๆกำลังทำอะไรกันอยู่คะนะแป้งสีชมพูเดี๋ยวรบกวนเจ๊สวยพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะเชิญค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
อ๋อเขาเรียกว่าอ่างก๋วยทอมีไส้ข้าวเหนียวไส้กุยช่ายไส้เผือกสำหรับไหว้เจ้า
ค่ะ ค่ะ
หรือไหว้บรรพบุรุษก็ได้
จริงๆแล้วก็คล้ายๆกุยช่ายที่จิ๊บเคยเห็นที่เป็นสีขาวๆใช่ไหมคะ
สีขาวๆนี่เขาสำหรับ ไม่ได้ไหว้แบบ
ไม่ได้ในพิธีแต่ว่าอันถ้าเป็นสีชมพูจะเป็นแบบ
มงคล อ่าใช่ ชมพูใช่ไหว้มงคลค่ะ
งานมงคล เจ๊สวยคะในเยาวราชเนี่ยก็มีร้านทำขนมไหว้ตามเทศกาลนี้ก็เยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ร้านเจ๊สวยค่อนข้างจะมีลูกค้าเยอะแล้วก็ลูกค้าติดมาก เพราะอะไรถึงลูกค้าถึงได้ชอบแล้วก็แวะมาซื้อร้านเจ๊สวยบ่อยๆอะคะ
อ๋อแต่เจ๊คิดว่าเจ๊มีอัธยาศัยดี
อ๋อใช่ใช่ใช่
แล้วก็ ของก็สะอาด
ค่ะ
ค่ะราคาก็
แล้วก็ ไม่แพง
ไม่แพง <laughs> กันเองค่ะ
แล้วก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะคุยกับเจ๊สวยเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็เห็นขนมเยอะแยะขนาดนี้ ไม่ซื้อของติดไม้ติดมือไปฝากสาวๆ ไม่ได้แล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวจะไปเลือกก่อนนะคะ ขอบคุณเจ๊สวยมากนะคะนี่เจ๊สวยใจดีไม่คิดสตังค์ด้วยเอาไปฝากสาวๆกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปพบกันค่ะ
让歌声驱散。